พี่มิ้นเหรอครับ พี่เต๋ออยู่ไหมครับ ผมขอคุยกับพี่เต๋อหน่อย
ทำไม จะโทรมายืมเงินอีกแล้วสิ
เรื่องนี้เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่เต๋อ
ว่าไง มันจะเอาเท่าไหร่ ฉันขอถามอะไรแกหน่อย ทำไมไม่รู้จะไปหาเงินทำ หรือว่าไม่มีปัญญา
นี่ทำไมพี่มิ้นถึงพูดกับผมแบบนี้ครับ ผมเป็นน้องแท้ๆของพี่เต๋อนะครับ
น้องชายแบบนี้ไม่ได้เรื่อง ไม่มีใครอยากสนใจหรอก
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ต้องไปสนใจพี่สะใภ้แกหรอก มันปากเสียแบบนี้แหละ
ถ้าวันนี้ไอ้ป๋อมันเข้ามาพักที่นี่ หนูจะออกไปเอง หนูไม่มีวันอยู่ร่วมกับไอ้เด็กนี้หรอก ชีวิตไม่เคยประสบความสำเร็จอะไร วันๆ เอาแต่แบมือขอทานคนอื่น ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ เออพี่มิ้นเหรอครับ พี่เต๋ออยู่ไหมครับ ผมขอคุยกับพี่เต๋อหน่อย
ทำไม จะโทรมายืมเงินอีกแล้วสิ
ใครโทรมามิ้น
ก็น้องสุดที่รักของพี่ไง เออาก็โทรมายืมเงิน งานการไม่รู้จะหาทำอ่ะ
นี่น้องผมนะ ฮัลโหลเปล่า
พี่เต๋อ ตอนนี้ผมตกงาน ยังหางานทำไม่ได้เลยครับ เดือดร้อนเรื่องเงิน พี่พอจะช่วยผมได้ไหมครับ
ได้สิ น้องพี่ทั้งคนทำไมจะไม่ได้ล่ะ เรื่องนี้เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่เต๋อ
ว่าไง มันจะเอาเท่าไหร่ พี่อย่าลืมนะ ว่าเรายังมีค่าบ้านค่ารถที่ต้องจ่ายอะเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไง พี่ก็เห็นอยู่
ไม่เท่าไหร่หรอกน้องแค่ตกงาน ไอ้เป่ามันก็เป็นน้องชายแท้ๆของผม น้องเดือดร้อนถ้าพี่ไม่ช่วยแล้วใครจะมาช่วยล่ะ
พี่ไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยงั้นหรอ หนูขอถามเลยพี่หน่อย ตอนที่พี่เดือดร้อนอะมีใครหน้าไหนบ้างที่ออกมาช่วยพี่อะไม่มี
โอเคโอเคพี่ไปทำงานละ
พี่เต๋อ พี่เต๋อครับ พี่มิ้น พี่มิ้นครับ พี่เต๋อ เอาเอาพี่มิ้นสวัสดีครับ เออพี่เต๋ออยู่บ้านไหมครับ
ไม่อยู่ ทำไม อ๋อ จะมายืมเงินอีกแล้วสิ ฉันขอถามอะไรแกหน่อย ทำไมไม่รู้จะไปหาเงินทำ หรือว่าไม่มีปัญญา
นี่ทำไมพี่มิ้นถึงพูดกับผมแบบนี้ครับ ผมเป็นน้องแท้ๆของพี่เต๋อนะครับ ผมก็แค่ตกงาน อยากมาขอนอนพักสักสองสามวันเองครับ
ทำไมฉันถึงพูดแบบนี้กับแกไม่ได้ แกเป็นน้องชาย ส่วนฉันน่ะเป็นเมียพี่ชายแก น้องชายแบบนี้ไม่ได้เรื่อง ไม่มีใครอยากสนใจหรอก
เอาเปา มาตอนไหนเนี่ยเข้ามาในบ้านก่อน
หยุดเลย ใครอนุญาตให้มันเข้ามา
มิ้น น้องชายผมตกงานอยู่ก่อนกลับบ้านนอกจะมาขอพักสักวันสองวัน
บ้านหลังนี้ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาพักก็ได้ ยิ่งช่วงนี้โรคระบาดอยู่ไม่เห็นหรอ สกปรกไม่รู้ไปนอนที่ไหนมาบ้าง หนูไม่ให้เข้ามาหรอก
มิ้น ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะเป่ามันก็นานๆมาทีมันคงลำบากจริงๆไม่งั้นคงไม่มารบกวนเราหรอก
จะเดือดจะร้อนจะลำบงลำบากอะไรก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับหนูเลย ถ้าคนอื่นเข้ามาอยู่ด้วยก็คงลำบากหนูเหมือนกัน
เอองั้นไม่เป็นไรครับพี่ ผมขอลาครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยว ตั้งแต่วันนี้ไปแกจะมาพักที่บ้านพี่กี่วันกี่ปีก็ได้ บ้านพี่ก็เหมือนบ้านเป่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ต้องไปสนใจพี่สะใภ้แกหรอกมันปากเสียแบบนี้แหละ
พี่เต๋อพี่พูดแบบนี้กับหนูได้ไง
ทำไมจะพูดไม่ได้กลับกันถ้าเป็นพี่น้องของคุณมาแล้วผมทำแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไง ญาติพี่น้องของคุณมาพักที่บ้านผมดูแลดีทุกคนกินอิ่มนอนสบายมาพักเป็นปีไม่เคยว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่พอน้องชายผมมาทำไมคุณถึงได้ผลักไสไล่ส่งเข้าเหมือนหมูมาแบบนี้ นี่น้องชายผมนะสายเลือดเดียวกันกับผม
ฮะ หนูไม่สนอะถ้าวันนี้ไอ้ป๋อมันเข้ามาพักที่นี่หนูจะออกไปเองหนูไม่มีวันอยู่ร่วมกับเด็กนี้หรอกชีวิตไม่เคยประสบความสำเร็จอะไร วันๆเอาแต่แบมือขอทานคนอื่น มีหนึ่งสมองสองมือเหมือนกันทำไมไม่รู้จักทำมาหากิน ทำตัวเป็นง่อย
มิ้นพูดออกมาแต่ละคำเคยได้ผ่านสมองบ้างไหมต่อมรับรู้ความผิดชอบชั่วดีคุณมาหายไปไหนหมด ทำไมคำพูดคำจาถึงได้ต่ำแบบนี้ใช่น้องชายผมไอ้เป่ามันอาจจะเดินหลงทางไปบ้าง แต่มันก็รู้จักหางานทำรู้จักดิ้นรนไม่ได้แบมือขอความช่วยเหลือจากใครตลอด ถึงแม้มันจะไม่ประสบความสำเร็จขอแค่มันได้ลงมือทำแค่นี้ครอบครัวเราก็ภูมิใจในตัวมันแล้ว มิ้นจะนอนนี่นอนไหนมันก็เรื่องของมิ้นแต่วันนี้น้องชายผมไอ้เป่าต้องนอนที่นี่
พี่เต๋อ
ไปเป่าเข้าบ้าน
ครับพี่
หยุดเลยนะพี่ พี่ อ้า พี่เต๋อ